เพชรรัตน์
อานนท์บ่มี
สี่คนนะ
นี่
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โชคมีลาภ
มีหยังน้อมาเต้นขึ้นจึงเพิ่ง
ทางไหนเลย โอ้ย มันสองตัว
นี่ยังคืนนอน แสงหุ่งอยู่ โอ้ย แสงยังเทิงเด็ก
วันนั้นมามีแค่สอง นี่มีหนึ่ง สอง
แค่นั้นล่ะ
สี่ ปู่จะบอกนะที่ปู่เห็นนะ อันนี้ 2 นี่ 9 นี่ 4 นี่เลข 9 นี่ ใช่ไหม ดูนี่
ที่องค์เทียนอันจึงกึ่งเอา จังไหนน้อปะจิน ก็เลยบอกพี่น้อง
เดี๋ยวพี่อยากที่กระชับที่ สอง
ห้า นี่เลข 5
เขาให้แล้ว จำได้ไหม
2
2945 นี่ตัวนี้ 2 ตัวนี้ 9 ตัวนี้ 4 จับให้ได้ คันให้ตาย มาแน่นอน
เบิ่งมันก่อขึ้นเร็ว
ขอเรียกว่านั้นไม่มี ไม้ไม่มีเลย เออ
ไปตรงกันเด้อ
เลขธูปสองขึ้นแล้ว
ให้เบิ่งทั้งสามตัวก่อนจังใส่
เออ แม่น
เพิ่นจะเอาเด่นก่อน
ไม่ใช่ก่อน
ถ้ากันถือหวย หวยลาว บ้านก่อนก็ถือ
ชัดๆ เลยตรงนี้ นี่ก็เห็น 9 อยู่นี่
1 กับ 9 เนาะ
เพิ่นสิสร้างให้
รับไปเลย ตื่นมาเลยเงินแสนเด้อ
พุทธังยา ธัมมังยา สังฆังยา หายโรคหายภัยด้วยนะโมพุทธายะ ผัวขายเมีย
โอ้ย เก่าๆ ก็เก่าโละ
โละออกเลย
เลยล่ะ เอ้า ถ่ายรูปไว้ในเพจ
นี่ นั่น นี่ไง นี่เห็นสอง
อันนั้นก็ศูนย์
เศรษฐีวินสัน
นี่ใส่ เออ
อยู่หน้าบ้านเจ้าเด้
ทางใดละสองตัว
มันเป็นสี่ได้แล้วเบิ่งก็เลย
เนาะ
ตอนแรกเนี่ยเป็น
ไปอยู่กับลูกสองคืน กลับมา ก็ยังก่อขึ้นเร็วจริงเพิ่ง
ขึ้น
เนาะ คำว่าปลวกเพิ่น โอ้ จังว่าเชื่อเลยล่ะ บ่เชื่อบ่ลบหลู่เพิ่นดอก บ่ลบหลู่เพิ่นเลยล่ะ ว่าเว้ามาคนหัวลุก โอ้
เพิ่นมาอยู่ได้จักมื้อแล้วนี่
ได้ตอน เพิ่นก็บ่เห็นก่อหยังเด้ ตอนแรกก็กลับไปอยู่ลูกก็ 2 คืน กลับมา เห็นจึ่งปึ้งใหญ่สิล่ะ
เอ้า จักวันแล้ว กี่วันแล้วนี่ขึ้นมา
โอ้ย ตั้งแต่พุ้นล่ะ ตั้งแต่ 10 กว่ามื้อ
10 กว่าวัน
ก่อนหวยออกงวดที่แล้วแม่นบ่
แม่น
เขาถูกบ่หวยงวดที่แล้ว
เขาถืกกันหลาย ถืกกันเบิด เขาบ่อันถืกหลายเขา
ถูกคนละ 10 บาท
ไปเก็งตัวอื่นกัน
เขามาเห็นเลขหยังงวดที่แล้ว
เลขเก้าหยัง
91
91 แม่น นั่นล่ะ 91 เลยก็เห็น
ถูกกันเบิดบ้านเลย
ถืกกันเบิดบ้าน